วิปัสสนาก็ไม่ยากถ้าหากนามรูปะปริเฉทญาณเกิดแล้ว พอ นามรูปะปริเฉทญาณคือได้นามรู้นามรู้รูปแล้วนะ ก็ แล้วก็ถึงจะ ต่อไปแล้ววิปัสสนาถึงจะเกิดได้ ถ้าไม่ได้นามรูปะปริเฉทญาณวิปัสสนาเกิดไม่ได้เมื่อได้นามรูปปริเฉทญาณแล้ว เราก็ตามดูนามรูปนั้นต่อไปไม่มีหน้าที่อะไร ไม่มีหน้าที่อะไรไม่มีหน้าที่มีหน้าที่แต่จะตามดูนามรูปนั้นเท่านั้น หน้าที่ของเราตามดูแล้วทีนี้นามรูปจะเป็นยังไงเราก็รู้ นามรูปจะเกิดขึ้นเราก็รู้นามรูปจะดับไปเราก็รู้ เพราะเราตามดูนามรูปไปเท่านั้นเอง แต่ในนี้ล่ะ เพราะงั้นจนกระทั่งนามรูปนามรูปนี่ส่งไปถึงนิพพานเห็น นามรูปเนี่ยเขาก็จะพาเราไปถึงนิพพานเหมือนกัน เรากำหนดตามไป กำหนดตามไปตามไปเราก็จะไปรู้ว่าไปนามรูปไปถึงนิพพานเมื่อไหร่ ก็จะรู้ ก็รู้เอง ถ้านามรูปนั่นแหละไปถึงนิพพานเราก็ตามนามรูปไปเราถึงจะเห็นถ้าเราไม่ตามนามรูปไปเราไม่เห็นเพราะงั้นเพราะงั้นคนที่ทำวิปัสสนา วิปัสสนา จะไม่เกิดไม่สำคัญ แต่ว่านามรูปต้องได้นามรูปก่อนถ้าไม่ได้นามรูปแล้ววิปัสสนาไม่มีหวัง เมื่อนามรูปไม่เที่ยงนะฮะได้นามรูปแล้วต้องเห็นนามรูปไม่เที่ยงถึงจะได้เป็นวิปัสสนา ต้องเห็นนามรูปเป็นทุกข์ต้องเห็นนามรูปไม่มีสาระแก่นสารปราศจากตัวตน อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าปัญญานั้นเข้าถึงวิปัสสนา เราไม่มีอะไร งั้นนามรูปเนี่ยสำคัญมาก ถึงยังไงให้ได้นามรูปก็เป็นปัจจัย ก็เป็นวิปัสสนาแล้วเบื้องต้น นามรูปนี่มันมีตั้งสามการรู้นามรูปเนี่ยรู้ตั้งสามสามชั้นสามขั้น รู้ได้ขั้นปริยัติหนึ่ง รู้ได้ขั้นปฏิบัติหนึ่ง รู้ได้ขั้นวิปัสสนา เห็นไหม มันมีสามอันมีสามขั้น
ถ้าเราปฏิบัติแล้วมันไม่เป็นวิปัสสนา
ไม่เป็นหรอก ไม่เป็น
แต่ว่าถ้าปฏิบัติมันไม่เป็นวิปัสสนา
ไม่เป็นไปทำให้ไปทำเจริญ วิปัสสนาแต่มันยังไม่เป็น เหมือนอย่างเรา จะทำขนมกินเนี่ย ทำขนมกล้วยกินเนี่ย แต่เราก็โม่แป้ง ฮะ เราโม่แป้งเราคั้นกะทิเราอะไรแต่อะไร ว่าชื่อว่าเราทำขนมกล้วยใช่ไหม แต่ยังไม่เป็นขนมกล้วย <laughs> ยังไม่เป็น เป็นแต่จะไปทำโม่แป้งทำไมทำขนมกล้วย แต่ยังไม่เป็นขนมกล้วยยังไม่เป็นแต่ว่าต้องทำอย่างนั้นไปก่อนแล้วขนมกล้วยมันจะเป็นได้ไม่งั้นก็ไม่เป็นถ้าไม่ทำอย่างนั้นก่อนก็ไม่ได้ เพราะงั้นสำคัญมากเลย นามรูปเนี่ยสำคัญมาก แต่วิปัสสนาญาณนี่ มีมากก็จริง มีหลายอย่างแต่ว่าท่านสงเคราะห์ลงสามญาณเท่านั้นเอง อุทยพยญาณ อาทีนวญาณ แล้วก็สังขารเบกขาญาณสามญาณเท่านั้นแหละ คนที่ตรัสรู้เร็วๆอ่ะ ตรัสรู้เร็วๆอ่ะ ไม่ต้องเดินไปตั้งญาณแปดญาณเก้าญาณสิบถึงไปทีละขั้นไม่ใช่อย่างนั้น นั่นคนปัญญาอ่อนก็ค่อยๆเจริญขึ้นไปแล้วกิเลสเมื่อปัญญาเกิดมากกิเลสมันก็ค่อยๆละไปละไปเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าคนมีปัญญามากๆไม่ต้อง อุทยพยญาณแล้วก็ ไปถึง อาทีนวญาณเห็นโทษ แล้วก็ไปถึงสังขารเบกขาญาณเท่านั้นแหละ สามอย่างเท่านั้นเอง ก็เป็นได้เพราะงั้นพระอรหันต์ท่านนั่งฟังธรรม ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ประเทศจบท่านก็เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ทำได้ แต่อย่างเรานี่ไม่ใช่นะ ไอเรานี่สอนกันแล้วสอนกันอีกจำจี้จำใจ ก็ยังไม่ค่อยจะได้อะไร เนี่ย
ยาอ่อน
ก็อย่างนั้นน่ะสิเพราะงั้นละแล้วก็เมื่อญาณเมื่อปัญญาเราอ่อนมากบารมีเราอ่อนมากความประมาทของเราก็มาก กิเลสมันก็ต้องเกิดมากสิ มันก็ต้องแข็งแรงแหละกิเลสน่ะใช่ไหมล่ะ ถ้ากิเลสบารมีมากกิเลสมันก็น้อยมันก็การละกิเลสของเขาก็ไม่ลำบากเลย เดี๋ยวเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้ นั่งมีอิริยาบถเดียวก็ได้ อันนี้อย่าว่าในอิริยาบถเดียวเลยเพียงแต่จะให้รู้ในเรื่องการเปลี่ยนอิริยาบถเท่านั้นก็ยังยากเลย ลืมลืม ว่าอะไรเพราะว่าสติปัญญาเรามันอ่อนไอ้กิเลสมันก็มาทำให้เราลืมไป หลงไป ประมาทก็มาก เพราะงั้น เราก็ไม่เชื่อ อันนี้มันก็ไป เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอกปัญญามากอย่างนั้นไม่มี แต่จะปฏิบัติยัง เจ็ดเดือนได้มัน เอาละ ขอให้ได้นามรูปะไปเฉทญาณนี่แหละ ภายในเจ็ดวันหรือสิบห้าวันหรือเดือนนะ ถ้าได้แล้วมันก็มีหวังไม่เป็นไร
แล้วแต่ว่าถ้า
บางทีได้แล้วหายไป แล้ว ไม่รู้อีกแล้ว เออทำไงจะหายหายไปแล้วทำไงจะเอากลับมาได้ก็ไม่รู้ ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้ อืม
แล้วทำไม
จะกลับมาเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนอย่างสมถะเขาก็ไม่ได้นะสมถะเขาคนโง่ทำไม่ได้หรอก อย่างต้องมีนิมิตอาศัยนิมิต พอนิมิตเกิดแล้วต้องรักษานิมิต นิมิตหายไปแล้วต้องเอากลับมาให้ได้
ทีนี้
จะเอากลับมาได้โดยวิธีอย่างไร
เป็นเป็นอย่างศาสนาเนี่ยจะกลับมาได้วิธีใด
อ้าว ก็ยังไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ มันต้องได้ก่อนที่ มันต้องได้ก่อนสิมันเราทำขนมอ่ะใช่ไหม เราทำขนมอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแหมทำได้ดี อย่างทำขนมตาลนี่แหมดีพอดีจะขึ้นก็พอดีอะไรก็พอดีขนมถ้วยฟูเงี้ยแหมพอดีทำได้พอดีพอดีทุกทีทุกทีทำได้พอดีทุกที บางวันไม่ดีอะ แหม เคยดีทุกวันทุกวันนะคะวันนี้ไม่รู้เป็นไง อืม ไม่ดี บางทีก็ไม่ดีวันนี้แหมดีดีเนี่ยดีเพราะอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ทำไงมันไม่ดีเพราะอะไรก็ไม่รู้มันก็ต้องไม่ดีเรื่อยๆ ประเดี๋ยวมันก็หายไป เรื่อยๆไม่ไอ้ดีก็หายไปอ่าดีเพราะอะไรก็ไม่รู้ถ้าเขารู้แล้วเขาทำจนเขาชำนาญเนี่ย พอเขาเห็นขนมปั๊บเขารู้ทีเดียวว่าเสียเพราะอะไร นี่ เพราะอะไรเนี่ยยังไม่ขึ้นยังไม่ถึงที่หรือ หรือว่าเพราะไฟไม่ไม่พอไฟอ่อนไปไฟแรงหรือว่าหวานจัดไปแม้เขารู้ทันทีเลย แต่เขาพอเขารู้และเหตุผลอย่างนี้แล้วมันจะเสียเพราะอะไรมันจะดีเพราะอะไรเขาก็ทำก็มันก็ได้ดีทุกทีรู้ไหมล่ะเพราะดีเขาก็รู้เสียเขาก็รู้มันจะเสียเพราะอะไร นี่เขาก็ได้ดีเมื่อเราบางทีพอมาทำทำนี่แล้วบางทีก็อาจจะเห็นบ้างแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็หายเลย หาไม่ได้พอยิ่งหามันก็ยิ่งหายไปละ ยิ่งหาเท่าไรก็ไม่ได้เพราะมันจะได้เฉพาะปัจจุบัน พอลงหาแล้วไอ้จิตก็เสียปัจจุบัน และทีนี้ก็กิเลสก็เข้า ไอ้กิเลสก็เข้ากิเลสก็อยากเห็นอีกอยากเห็นอีกอยากเห็นอีกอยู่เข้าเลยกิเลสก็ไหล ไอ้ความโลภก็ไหลเข้าไปเป็นกระแสนะเข้าไป ฮะ เนี่ยเดี๋ยว อ่ะตรงนี้นี่โจทย์ตรงตรงนี้เป็นมาถึงกระทั่ง นี่แหละ กิริยาที่จะดับเสียซึ่งกิเลสเนี่ยอันนี้กิริยาที่จะดับกิเลสก็อาศัยแก่ดับเหตุคือขันธ์นี่จะดับทุกข์ก็อาศัยแก่ดับเหตุคือกิเลส คือว่า อาศัยอาศัยจะดับ กิเลส ก็ กิริยาที่ดับขันธ์ อาศัยแก่เหตุ คือขันธ์ใช่ไหม กิริยาที่จะดับกิเลสก็อาศัยแก่ดับเหตุคือขันธ์อย่างนี้ ถ้าขันธ์ไม่มีกิเลสมันก็ไม่มี จะดับทุกข์ก็อาศัยแก่ดับเหตุ คือกิเลส ดับกิเลสใช่ไหมก็ดับขันธ์สองอย่าง ทีนี้ไอ้กิริยาที่จะดับขันธ์นั่นน่ะ กิริยาที่จะดับกิเลสน่ะก็อาศัยการดับขันธ์ แต่นี้การจะดับทุกข์คือขันธ์ดับกิเลสอันหนึ่งแล้วก็จะดับทุกข์ดับกิเลสนี่ก็คือ การที่จะดับกิเลสก็คือดับขันธ์นี่ทีนี้การที่จะดับทุกข์คือดับขันธ์นั่นแหละ ดับทุกข์นี่ดับขันธ์ใช่ไหมฮะ ดับอวิชชาตัณหานี่ก็ดับกิเลส นี่อาศัยที่การที่จะดับทุกข์น่ะ คือดับขันธ์เนี่ย ก็ต้องอาศัย ดับเหตุคือกิเลส คือมันเนื่องกัน จะดับกิเลสก็ต้องดับขันธ์ กิเลสนี่เป็นขันธ์ใช่ไหม ก็เป็นขันธ์ใช่ไหม ถูกดับไหม เวลาที่ขันธ์ดับไป เมื่อถึงถูกอริยมรรคใช่ไหม เมื่อถึงอริยมรรคแล้วนะ อริยมรรคนั้นก็ประหารกิเลส ไม่ให้เกิดขึ้นอีกเลยว่างั้นเถอะไม่ให้กิเลสนั้นเกิดขึ้นอีกเลย แต่ว่าต้องดับขันธ์ เวลาที่ถึงอริยมรรคเนี่ย รูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณดับหมด ต้องดับหมดใช่ไหมฮะ คือว่า ไอ้เวทไอ้ไอ้ รูปที่อาศัยเกิด ด้วยกิเลส มีไหมรูปที่อาศัยเกิดด้วยกิเลสมีไหม รูปนี้ไม่มีกิเลส แต่อาศัยเกิดกับกิเลสมีไหม ฮะ มีบ้างไหม
รูปอาศัยเกิดกับกิเลสมี
ฮะ มีไหม อะไรเช่นอะไร
ก็อย่างรูปขันธ์ก็ต้องอาศัย กิเลสเป็นปัจจัยให้เกิด
พระอรหันต์ก็มีลูก ใช่ไหมล่ะพระอรหันต์ก็ยังมีลูกอยู่ เพราะฉะนั้น ไอ้ รูปรูปน่ะอาศัยเกิดจากกิเลสใช่ไหม ได้มีอยู่แต่ว่ามันมีตัวอย่างเราก็เรียนผ่านมาแล้วใช่ไหม โลภะโทสะโม